สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดิฉันนางสาวจารุวรรณ กิ้มเส้ง วันนี้ดิฉันจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับขอบข่ายความปลอดภัยในสถานศึกษา ภัยที่เกิดจากความรุนแรงของมนุษย์ การล่อลวง การลักพาตัว จะมาให้ความรู้แก่เด็กๆ พ่อแม่ ผู้ปกครอง คุณครู และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเด็กปฐมวัยค่ะ เราไปดูกันดีกว่านะคะว่าจะมีวิธีใดบ้างที่จะปลูกฝังให้เด็กๆเนี่ยมีทักษะหรือวิธีปฏิบัติเมื่อโดนคนแปลกหน้าเนี่ยมาล่อลวงและลักพาตัวค่ะ โดยธรรมชาติของเด็กปฐมวัยนะคะ เขาจะเรียนรู้ได้ดีเนี่ยผ่านการเล่น ผ่านการลงมือทำ ผ่านสื่อต่างๆค่ะ วันนี้นะคะดิฉันเนี่ยก็ได้เลือกนิทานมาเป็นตัวอย่างในการปลูกฝังเด็กปฐมวัย เกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติเมื่อโดนคนแปลกหน้ามาล่อลวงและลักพาตัวค่ะ ให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้ว่าคนแปลกหน้าเนี่ยเขาจะมีวิธีอะไรบ้างที่จะมาล่อลวงเรา วันนี้ดิฉันนะคะ จึงได้เลือกนิทานความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ค่ะ ในทั้งหมดสามตอนนะคะ ก็คือตอนที่หนึ่ง อย่ากินอาหารจากคนแปลกหน้า ตอนที่สอง ระวังคนแปลกหน้า และตอนที่สาม ใครตามฉันมานะ อ่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า ในแต่ละตอนเนี่ยเขาจะพูดถึงอะไรบ้าง ตอนแรกนะคะ อย่ากินอาหารจากคนแปลกหน้า ก็จะสอนเกี่ยวกับความปลอดภัยในการรับประทานอาหารจากคนที่ไม่คุ้นเคย ห้ามรับประทานอาหารจากคนแปลกหน้า วิธีการปฏิเสธเมื่อคนแปลกหน้าจะให้ขนมเราค่ะ พ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูนะคะ สามารถเน้นย้ำให้เด็กๆเนี่ยมาบอกผู้ปกครอง หากมีคนแปลกหน้าพยายามให้ขนมเราค่ะ ตอนที่สองนะคะ ระวังคนแปลกหน้า ในตอนนี้นะคะ เขาจะสอนเกี่ยวกับให้เด็กๆเนี่ยระวังคนแปลกหน้าที่จะเข้ามาตีสนิทเราค่ะ อย่าไว้ใจคนแปลกหน้า อย่าหลงเชื่อคำหลอกลวงต่างๆจากคนแปลกหน้าเด็ดขาดค่ะ ค่ะ และตอนที่สามนะคะ ใครตามฉันมานะ ซึ่งตอนนี้นะคะ จะสอนเกี่ยวกับห้ามเด็กๆเนี่ยออกไปไหนตามลำพังเด็ดขาดค่ะ และจะสอนเกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติเมื่อโดนคนแปลกหน้าเดินตามเรามาค่ะ ค่ะ ถ้าเด็กๆดูนิทานในแต่ละตอนจบกันไปแล้วนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูเนี่ยสามารถใช้คำถามในการกระตุ้นความคิดของเด็กๆได้ค่ะ เช่น เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างในนิทานนี้ แล้วถ้าเด็กๆเป็นตัวละครในนิทานเนี่ย เด็กๆจะทำอย่างไรค่ะ ค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูนะคะ สามารถชวนเด็กๆเนี่ยพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์หรือผลที่จะเกิดขึ้น และพฤติกรรมที่ถูกต้องเมื่อโดนคนแปลกหน้า มาล่อลวงและลักพาตัวเด็กๆไปค่ะ เช่น มีคนแปลกหน้ามาชวนเด็กๆ มาชวนลูกๆเนี่ยไปเที่ยวสวนสัตว์ ไปซื้อขนม ไปพาไปเล่นของเล่น พาไปซื้อของเล่นเด็กๆเนี่ยจะทำอย่างไรค่ะ ค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูก็น่าจะได้รู้คำตอบของลูกๆเลยใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์คนแปลกหน้ามาล่อลวงมาลักพาตัวไปเนี่ยลูกๆของเราเนี่ยจะมีวิธีปฏิบัติตัวอย่างไรค่ะ ค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูนะคะ ก็สามารถชวนลูกๆเด็กๆเนี่ยพูดคุยเกี่ยวกับวิธีการล่อลวงของคนแปลกหน้า โดยอาจจะมีเหตุการณ์ต่างๆ มาพูดคุยและตั้งคำถามกับเด็กๆค่ะ ถามว่าถ้าคนแปลกหน้ามาชวนลูกๆมาชวนเด็กๆ ไปเที่ยวสวนสัตว์ ทะเล น้ำตก จะพาไปดูสัตว์ที่อควาเรียม ซื้อขนมของเล่นจะพาไปเล่นบ้านบอลเนี่ย เด็กๆจะทำอย่างไร โดยพ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูนะคะ สามารถสอนเด็กๆไปได้เลยค่ะว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์คนแปลกหน้ามาล่อลวงเรา เราจะปฏิบัติตัวอย่างไรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าจะมีวิธีปฏิบัติอย่างไรบ้างค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีปฏิบัติเมื่อโดนคนแปลกหน้ามาล่อลวงกันนะคะ วิธีแรกนะคะก็คือให้เด็กๆเนี่ยปฏิเสธคนแปลกหน้าค่ะ หนึ่ง ไม่รู้จักค่ะ ถ้าเด็กๆไม่รู้จักบุคคลนั้นๆนะคะ เด็กๆเนี่ยไม่ควรไว้ใจในทันทีค่ะ สอง ไม่คุย ไม่ควรพูดคุยหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลกับคนแปลกหน้านะคะ สาม ไม่ไป ไม่ไปกับคนแปลกหน้า ไม่ว่าคนแปลกหน้าเนี่ยจะมีคำชักชวนใดๆก็ตามค่ะ สี่ ไม่รับ ไม่รับของขนมหรือสิ่งใดๆจากคนแปลกหน้าเป็นเด็ดขาดเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะรีบกลับมาหาพ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูมาถามก่อนว่าสามารถรับของเนี่ยจากคนแปลกหน้าได้ไหม ไปได้ไหม ให้เด็กเนี่ยได้รู้ว่าเวลาใครจะให้ของหรือชวนไปไหนเนี่ยเด็กๆต้องมาหาพ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูก่อนค่ะ ถึงแม้ว่าบุคคลเหล่านั้นนะคะจะเป็นญาติก็ตามค่ะ เพื่อเป็นการปลูกฝังนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยทำเป็นประจำค่ะ ค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูและเด็กๆก็ได้เรียนรู้แล้วนะคะว่าวิธีการล่อลวงของคนแปลกหน้าเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วมีวิธีปฏิบัติอย่างไรเมื่อคนแปลกหน้าเนี่ยมาล่อลวงค่ะ ต่อไปเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าเด็กๆเนี่ยจะมีวิธีปฏิบัติตัวอย่างไร เมื่อโดนคนแปลกหน้ามาลักพาตัวไปค่ะค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูนะคะ สามารถสอนให้เด็กๆเนี่ยรู้จักการใช้สัญญาณมือขอความช่วยเหลือแบบสากลค่ะ หรือที่เรียกว่า เอส โอ เอส ค่ะ ค่ะ เราไปดูกันดีกว่านะคะว่าการใช้สัญญาณมือขอความช่วยเหลือเนี่ยทำอย่างไร แล้วทำตอนไหนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าวิธีการปฏิบัติการใช้สัญญาณมือขอความช่วยเหลือแบบสากลหรือที่เรียกว่า เอส โอ เอส เนี่ยจะมีวิธีปฏิบัติอย่างไรบ้างค่ะ ค่ะ วิธีแรกนะคะ ให้หงายฝ่ามือเนี่ยหันฝ่ามือออกไปหาคนที่ต้องการให้สังเกตเห็นค่ะ วิธีที่สองนะคะ ให้พับนิ้วโป้งเนี่ยเข้าหาฝ่ามือค่ะ วิธีที่สามนะคะ กำนิ้วทั้งสี่ที่เหลืออยู่เนี่ยให้ลงมาค่ะ กำหรือปิดนิ้วโป้งไว้นะคะ วิธีที่สี่ทำซ้ำๆค่ะ โดยคลายสี่นิ้วที่เหลืออยู่นะคะออกมาค่ะ แล้วกำมืออีกครั้งค่ะ ทำซ้ำๆติดต่อกัน เพื่อให้คนอื่นเข้าใจว่าเด็กๆเนี่ยต้องการขอความช่วยเหลือค่ะ อืม แล้วเด็กๆเนี่ยสามารถทำสัญญาณมือขอความช่วยเหลือตอนไหนได้บ้าง เด็กๆสามารถทำได้ตอนที่เด็กๆเนี่ยถูกคุกคามอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกทำร้ายหรือว่าข่มขู่เด็กเนี่ยไม่สามารถส่งเสียงหรือตะโกนขอความช่วยเหลือได้ค่ะ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เด็กๆเนี่ยสามารถทำสัญญาณขอความช่วยเหลือได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะพ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูและเด็กๆก็ได้เรียนรู้การใช้สัญญาณมือขอความช่วยเหลือแบบสากลกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูวิธีปฏิบัติตัวเมื่อเด็กๆโดนคนแปลกหน้าลักพาตัวกันดีกว่าค่ะว่าจะมีวิธีอะไรบ้างค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีปฏิบัติเมื่อโดนคนแปลกหน้าลักพาตัวกันนะคะ ค่ะ วิธีแรกนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยทำสัญญาณมือขอความช่วยเหลือ เมื่อเด็กๆเนี่ยรู้สึกว่าโดนคุกคาม ไม่ปลอดภัย ตกอยู่ในอันตราย หรือมีคนพาออกไปที่อื่นค่ะ การใช้สัญญาณมือขอความช่วยเหลือแบบสากลหรือ เอส โอ เอส เมื่อตะกี้ ก็ได้สอนกันไปแล้วนะคะ ค่ะ ข้อสองนะคะก็คือเดินหรือตีตัวออกห่างจากคนแปลกหน้า ร้องขอความช่วยเหลือกับคนที่ผ่านไปผ่านมาทันทีเลยค่ะ ข้อสาม ให้เด็กๆเนี่ยส่งเสียงเมื่อถูกลักพาตัว ให้เด็กๆเนี่ยปล่อยของทุกอย่างที่อยู่ในมือเนี่ยให้ตกลงพื้นเลยค่ะ และส่งเสียงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือให้ดังที่สุดค่ะ เช่น ช่วยด้วย ช่วยด้วย เรียกตำรวจให้หนูด้วย หรือว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย หนูถูกลักพาตัว สี่ โทรหาพ่อแม่หรือบุคคลที่เด็กๆเนี่ยรู้จักค่ะ อ่ะ ให้เด็กๆเนี่ยจดจำข้อมูลของพ่อแม่หรือเขียนใส่กระดาษพกติดตัวไว้เสมอนะคะ เช่น ชื่อ หมายเลขโทรศัพท์ ที่อยู่ค่ะ ห้า สอนให้เด็กๆเนี่ยบอกข้อมูลกับคนที่น่าไว้ใจได้เท่านั้นค่ะ เช่น รปภ เจ้าหน้าที่ตำรวจ พนักงานขายสินค้าเป็นต้นค่ะ ค่ะ พ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูและเด็กๆนะคะ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการล่อลวงของคนแปลกหน้า และวิธีการปฏิบัติตัวเมื่อโดนคนแปลกหน้าลักพาตัวกันไปแล้วนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูนะคะ สามารถสร้างสถานการณ์จำลองให้มีคนแปลกหน้ามาล่อลวงและลักพาตัวเด็กๆค่ะ โดยคนแปลกหน้านะคะ จะต้องมีพฤติกรรมในการล่อลวงต่างๆค่ะ ค่ะ พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ คุณครูเนี่ยคอยสังเกตพฤติกรรมของเด็กๆค่ะ ว่าเด็กๆเนี่ยมีมีพฤติกรรม มีปฏิกิริยา หรือมีวิธีปฏิบัติอย่างไร เมื่อโดนคนแปลกหน้าลักพาตัวค่ะ ค่ะ ในการสร้างสถานการณ์จำลองนะคะ จะต้องมีความปลอดภัยค่ะ ไม่ให้เด็กๆเนี่ยตกใจหรือกลัวเกินไปนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการสร้างสถานการณ์จำลองว่าเด็กๆเนี่ยกำลังเล่นอยู่ในสวนสาธารณะค่ะ แล้วมีคนแปลกหน้าเนี่ยมาล่อลวงโดยใช้วิธีการล่อลวงต่างๆ และลักพาตัวเด็กๆไปค่ะ เราไปชมกันดีกว่านะคะว่าเด็กๆเนี่ยจะมีวิธีการปฏิบัติตัวอย่างไรกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
พิซซ่าเหรอ ใช่
เราชอบ
กินมากเลย
นี่แฮมเบอร์เกอร์ด้วย
เฮ้ยนัทนี่นัทเคยเห็นม้าไหม
มา
ม้าขี่รถเลย
หนูทำอะไรกันอยู่หรอ
กำลังเล่นของเล่นอยู่
ค่ะ หนูชื่ออะไรหรอ
คนแปลกหน้าใช่ไหม
หนูหนูชื่ออะไรกันหรอ เดี๋ยวพาไปหาแม่ไปไหม ไปไหมชื่ออะไรเนี่ยเล่นอะไรอยู่
อันนี้
หนู เอาขนมไหม น่ากินนะไปไหม เอาไหม
อย่าเอาแม่บอกว่าไม่ให้รับของจากคนแปลกหน้า
กินด้วยนะ เอาไหม
ไม่ ไม่กิน ชอบกิน
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะมีมีคนลักพาตัวช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย ค่ะลูกหาแม่ให้หน่อย
โทรหาแม่ทำไมคะ
หนูโดนใครพามาไม่รู้
เออแล้วหนูมาจากไหนเนี่ย
หนูเล่นกับเพื่อนอยู่แล้วมันมีคนพามาไปไหนไม่รู้
โอ้เดี๋ยวป้าโทรหาแม่ให้ ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง
พ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูและเด็กๆก็ได้ชมคลิปวิดีโอกันไปแล้วนะคะว่าเด็กๆเนี่ยมีวิธีปฏิบัติตัวต่อคนแปลกหน้าอย่างไรเมื่อโดนล่อลวงและลักพาตัวค่ะจะเห็นได้ว่านะคะพวกเขาเนี่ยมีทักษะในการเอาตัวรอดจากคนแปลกหน้าได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูควรใช้คำถามในการกระตุ้นความคิดของเด็กๆด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้ามีคนแปลกหน้ามาล่อลวงเด็กๆมาลักพาตัวเด็กๆเด็กๆจะมีวิธีปฏิบัติตัวอย่างไรจะมีวิธีเอาตัวรอดอย่างไรบ้าง พ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูเนี่ย ควรย้ำถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นย้ำถึงพฤติกรรมที่ถูกต้องที่ดิฉันเนี่ยได้กล่าวไว้ข้างต้นค่ะว่า ไม่รู้จัก ไม่คุยไม่ไปและไม่รับค่ะค่ะการสอนและการปลูกฝังการล่อลวงการลักพาตัวจากคนแปลกหน้าเป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นอย่างมากสำหรับเด็กปฐมวัยค่ะแต่พ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูเนี่ยก็ไม่ควรกดดันหรือสอนอย่างเข้มงวดจริงจังจนเกินไปนะคะเพราะจะทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกเครียดวิตกกังวลกลัวจนเป็นแพนิคค่ะจนอาจจะกลัวการเข้าสังคมได้ค่ะ การหากิจกรรมสนุกๆหรือค่อยๆสอดแทรกไปในกิจวัตรประจำวันของตัวเด็กเนี่ยจะช่วยให้เด็กรู้สึกผ่อนคลายไม่ต่อต้านและรู้สึกว่าสิ่งที่คุณครูกำลังสอนหรือให้ทำกิจกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ตนเองเนี่ยต้องกระทำค่ะเพื่อความปลอดภัยของตนเองด้วยค่ะค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการให้ความรู้เกี่ยวกับขอบข่ายความปลอดภัยในสถานศึกษาภัยที่เกิดจากความรุนแรงของมนุษย์ การล่อลวงการลักพาตัวเกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติเมื่อโดนคนแปลกหน้ามาล่อลวงและลักพาตัวค่ะ ค่ะดิฉันหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะจะมีประโยชน์ต่อตัวเด็ก พ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเด็กปฐมวัยทุกคนค่ะ ค่ะค่อยเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ